สวัสดีครับ ผมฟุก PindeakreezteTower ครับวิดีโอนี้ผมจะมาเล่นเกมEGGY Party ครับโอเคก็วันนี้ผมจะมาเล่นParty Rank นะครับโอเค แล้วก็มาเริ่มกันเลยเนาะโอเครอให้ครบ32คนก่อน โอเคครบเรียบร้อยครับ32คน เรามาเริ่มกันเลยครับ มาแล้ว ลุยกันเลย ด่านแรกนะครับแรงโน้มถ่วงพลิกผันนะครับโอเคแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ พร้อมแล้วนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ ลุยเลยไปแล้วด้านขวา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 ไปขวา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 ขวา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 วิ่งเลยเลยเลยโอ้ยอย่าเพิ่งกิ้งเลยอย่าเพิ่งกิ้งเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยอย่าอย่าอย่ามานี่มานี่มานี่ กลิ้งเลยกลิ้งเลย กลิ้งเลยใครระเบิดขัดควันวะเนี่ย เจอนี่นี่นี่โอเค ระวังดาวระวังดาวเอ้ยใครปาระเบิดโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองสามช่วยบ ไปด้านหน้าไปกันเยอะไปกันเยอะจังไม่รู้เหมือนกัน นี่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 โอเค กลิ้งอ่ะ กลิ้งนี่สุดสุดสุด กลิ้งเอาไม่ทันไม่ทันเอาไม่ทันอีกไปนี่มานี่มานี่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 โอเค มาตรงนี้ไปตรงนี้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  ชึบค่อยไปค่อยไปค่อยไป แล้วก็ค่อยค่อยไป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 เส้นชัยอยู่นู่น ไปแล้วชึบเอาติดอีกแล้วโอ้ยติดติดเดี๋ยวก่อนติดติดเอาติดอีกแล้ว เดี๋ยวใจเย็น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 ชึบ อีกนิดเดียวถึงแล้วถึงแล้วอุดลืมกระโดดนี่เรียบร้อยถึงเรียบร้อย ผ่านด่านแล้วด่านที่2ครับถ่ายอาร์ตทอย โอเค เริ่มกันเลยอันนี้ก็ จำไม่ได้ว่าของเล่น อยู่ในกาชาอยู่ในกล่องกาชาใบไหน เอาเดี๋ยวลืมดูลืมดูลืมดู เดี๋ยวก่อนนะ ลืมดูเฉยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> อันนี้ กล่องกาชาไหน โอเคคนนี้ชัดเจนแล้วอันนี้ชัดเจนแล้ว อันนี้ตรงกลางตรงกลางตรงกลางอันนี้ตรงกลางตรงกลาง ตรงกลางมันมีอยู่ นี่ <laughs> เฮ้อ โอเคผ่านด่านเรียบร้อย ด่านที่3ครับของหวานเอ็กซ์เพรส <laughs> ลุยกันเลย เดี๋ยวรับเค้กในแท่งอะไรวะ เดี๋ยวทำไงอ่ะเนื้อ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไปโซนแท่งอ๋อไปโซนแท่งไฟเดี๋ยวโอ๊ยอย่าบังสิ เฮ้ยเอาแล้วได้เค้กอะไรอยู่เนี่ยแล้วกูได้เค้กอะไรเดี๋ยวแป๊บนึงมันคืออะไรอ่ะแล้วกูได้เค้กมาชิ้นหนึ่ง อ๋อไปตรงนี้ไปตรงนี้นี่ ไปเซียนแท่งไฟไปเซียนแท่งไฟเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไอ้ด่านนี้ผมงงกันเนี่ยมันเล่นยังไงอันนึง โอ๊ยเดี๋ยวกดผิด อันนี้คืออะไร ไปเซียนแท่งอ๋อรับเค้กแล้วก็ไปเซียนแท่งไฟอย่างเงี้ยเหรอเดี๋ยวเซียนแท่งไฟอยู่ไหนวะ งงเหลือเกินเกมนี้ เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวโอ้ย อันนี้งงจริงๆนะเนี่ย ชึบโอเค อ๋อต้องให้เก็บเค้กให้ครบนะครับ เก็บเค้กให้ครบ4อันมันถึงจะได้ผ่านแต่ประเด็นคือ เดี๋ยวเข้าใจแล้วมันจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันมีเค้กไหนบ้างที่ยัง ขาดอยู่เดี๋ยวกดไม่กด เอาโซนแท่งไฟอยู่นู่นนี่นา ไหนวะเนี่ยเป็น เดี๋ยวอันสุดท้ายไหนอ่ะเดี๋ยวอันสุดท้ายแล้ว กิ้งเลย ชึบเฮ้ยกระโดดที่จนติดโอเค แล้วอันสุดท้ายอยู่ไหนอยู่นู่น เดี๋ยวก่อนไอ้โอ้โห ตกรอบ เล่นอีกครั้งหนึ่ง ครับ มาแล้ว โอเค เราพลังสูงสุดเป็นอันดับ3 <laughs> ด่านแรกนะครับโรงงานไม้ลอยน้ำ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เห็นไหม <laughs> พร้อมแล้ว เริ่มได้ เร่ง speed เลยเร่ง speed เอ้ยตกโอ้โห อันนี้คืออะไรเฮ้ยเอ้า โอ้โห เจ็บคอเลยนะโอ้โห เรียบร้อย ผ่านด่านแล้ว ด่านที่2 Cast Away <laughs> คือเอาตัวรอดนะครับ ลุย อันนี้คือ Cast Away Cast Away ไง อ๋อโอเค ระวังไอ้ กับดักอะไรบางอย่าง โอเค ดูชิวๆว่ะ ดูชิวๆ โอเคผ่านด่านเรียบร้อย ด่านที่3ครับอุ้ยไฟรั่วง่าย เตรียมพร้อม ฮ่าฮ่าฮ่า เริ่มได้โอเค กระโดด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 ต่อเนื่องไปโอเค กลิ้งไปเลยเดี๋ยวกระโดดชูเวฟ กลับมาก่อนได้เปรียบ <laughs> มาก่อนได้เปรียบมาก่อนได้เปรียบเดี๋ยวอันนี้นี่ระวังระวัง โอเค เดี๋ยวระวังด้วยระวังด้วย โอเคไปได้ไปต่อได้เลยเร็ว ครับมาถึงก่อนได้เปรียบมาถึงก่อนได้เปรียบ อันนี้ก็เหมยนอก ชงเวียบ กระโดดป่ะ โอเค กลิ้งไปเลยกลิ้งไปเลยอ่ะชน นี่ถึงเป็นคนแรก <laughs> ด่านสุดท้ายนะครับขโมยดวงใจ skill ultimate ขอเลือกเป็นซ่อนตัวแล้วกันนะครับ พร้อมแล้วเริ่มได้ ไปโอเค อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง ครับ อยู่ตรงกลางเอาอยู่ตรงกลาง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  ครับ ครับ คนไว้ตรงกลาง <laughs> คนไว้ตรงกลางคนไว้ตรงกลางเอาซ่อนตัวโอ๊ยเดี๋ยวอะไร ครับคนไว้ตรงกลาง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  คนไว้ตรงกลางคนไว้ตรงกลางคนไว้ตรงกลาง ครับ คนที่ตรงกลางคนที่ตรงกลาง คนที่ตรงกลาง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  โอเคคนที่ตรงกลางคนที่ตรงกลางคนที่ตรงกลางกลางไว้กลางไว้คนที่ใครโจมตีอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน คนที่ตรงเอ้ยเดี๋ยวคนที่ตรงกลาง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 เดี๋ยวก่อนโจมตีคนที่ตรงกลาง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 เจ็บไปคนที่เอาเหลือสองคนท้ายแล้ว คนที่ตรงกลางคนที่ตรงกลางคนที่ตรงกลางอันนี้คืออะไรหมายกับประเทศคนที่ตรงกลางคนที่ตรงกลางเดี๋ยวคนที่ตรงเอาเดี๋ยว คนที่ตรงกลางผิดได้แล้วคนที่ตรงกลาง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 ที่ตรงกลางระเบิดระเบิดคนที่ตรงกลางคนที่ตรงกลางคนที่ตรงกลางเอาไปโดนไปโดนหนึ่ง คนที่ตรงกลางคนที่ตรงกลางคนที่ตรงกลางมันอยู่ไหน คนที่อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้การจำไปแล้วคนที่คนที่ ที่สอง สรุปแล้วรอบนี้ก็คือ ได้ที่สอง <laughs> โอเค โอเค ก็จบแล้วครับสำหรับเกม Eggy Party ครับ โอเค ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ โอเค โอเค ฟุก PindeakreezteTower ก็ขอลาไปก่อน ลาไปก่อน สวัสดีครับ Goodbye see you again ขอบคุณครับ
頭の上に注目。